บัญชีแบบออมทรัพย์แบบไม่มีสมุดนะ บัญชีเงินฝากแบบไม่มีสมุดนะ scb e-passbook นั่นเองนะครับ มันก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แต่ว่าอัตราเขาเนี่ยคิดดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ <laughs> นั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แต่ว่าข้อแต่ละของเขาเนี่ย มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะ นั่นเองนะครับ การเปิดบัญชีเนี่ยมันก็จะ เป็นประมาณนี้กันเลยนะ แต่ว่าต้องเตรียมเงินไปที่ประมาณอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะ อันนี้ผมเปิดออนไลน์ แต่ว่ามันขอหน้าสมุดบัญชีได้ด้วยนะครับ นั่นเอง มันก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับ ขอหน้าสมุดบัญชีที่สาขา แต่ว่ามันต้องอายุสิบห้าปีขึ้นไปนะครับ ถึงมันจะสามารถขอได้ นั่นเองนะครับ มันก็จะ ประมาณนี้กันเลย นะครับ โอเคครับ ก็ มาสรุป ไว้เพียงคร่าวๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ